สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการรักเมืองไทยครับ ซึ่งรายการของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการจัดเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ และก็แน่นอนครับจะมีการจัดงานพิเศษที่ยิ่งใหญ่ครับ เป็นการเทิดพระอัจฉริยะ การทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ รายการของเราในวันนี้นะครับ เรามีผู้รับเชิญเข้าร่วมรายการของเราอีก 3 ท่านด้วยกันครับ ก่อนอื่นจะขอแนะนำแต่ละท่านนะครับ ท่านแรกก็คือพลโทหม่อมราชวงศ์สมชนกกฤดากรครับ เป็นรองประธานคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ท่านที่2ครับคือรองศาสตราจารย์ ดร.ชวนีทองโรจน์ครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคือคุณวราวรรณ ทิพพาวนิชผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานกิจการองค์กรของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทปตท.ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับแต่ละท่านนะครับ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเริ่มคำถามแรกนะครับ ทางพลโทหม่อมราชวงศ์สมชนกกฤดากรถึงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ครับ ขอต้อนรับสู่รายการครับ ขออนุญาตถามในเรื่องของประเด็นความสำคัญของงานในครั้งนี้ครับ
คือความสำคัญในการจัดงานเนี่ยได้เคยกระทำมาแล้ว เรื่อยมานะฮะ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้เป็นโอกาสดีที่มี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาร่วมด้วย กับบริษัท ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยใช่ไหมฮะแล้วร่วมด้วย ก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวยิ่งนัก
ครับผมแล้วในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็คืออย่างที่ท่านคุณชายได้พูดไว้นะครับในเรื่องของการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยะของการทรงเรือใบ ในเรื่องของความสำคัญว่า ผมทราบมาว่านะครับว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้รับทูลเกล้าถวายเหรียญทองในการแข่งขันเซียฟเกมส์ครั้งที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ไม่ทราบรายละเอียดของ การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับการที่พระองค์ได้รับทูลเกล้า ทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองในครั้งนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
คือพูดถึงเหรียญทองเนี่ยนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือ ท่านได้ ส่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 นะปี 2510 แล้วทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยในเรือใบประเภท
ครับ
OK Class นะฮะ OK Dinghy Class แล้วก็ร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สำหรับตัวผมเองนั้นอยู่ในทีมชาติไทยเหมือนกันแต่อีกประเภทหนึ่งคือเรือประเภทซุปเปอร์มดที่มีนักกีฬา2คนคือพงษ์พีระกับผม นะ คือทั้งหมดด้วยกันมันมี4ประเภท
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็ขอเอ่ยถึง2ประเภทคือที่ผมเล่นอยู่ใน ฐานะทีมชาติไทยกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยคือประเภท OK Dinghy Class นะฮะทั้งหมดมี4ประเภทแต่เราไม่พูดถึง
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวกับของผม
ครับ
ก็คือว่าพระองค์ท่าน โปรดที่จะให้มีการปฏิบัติ ตามระเบียบของการกีฬานะมีการคัดเลือกนักกีฬานะสำคัญที่สุดคือคัดเลือกนักกีฬา คืออาจจะเห็นว่าท่านเป็นพระเจ้าอยู่หัวนะฮะจะเสด็จเข้ามาส่งเข้าการแข่งขัน โดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็ไม่ถูก
ครับ
ไม่โปรด ได้รับสั่งว่าให้มีการคัดเลือกก็มีการคัดเลือกกันขึ้นสำหรับประเภทโอเค การในการคัดเลือกปรากฏว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านได้ที่หนึ่งตลอดนะทุกเที่ยวไม่ต้องพูดถึง
และในส่วนของพระอัจฉริยะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงเรือใบเนี่ยพอมีรายละเอียดที่จะพอพูดกับทางผู้ชมได้ไหมครับ
โอเคครับผมก็จะเล่าให้ฟังนะฮะว่ามันสำคัญอยู่ตอนนี้ที่ว่า พระองค์ท่านทรงมีน้ำพระทัยเป็นนักกีฬาอย่างยิ่งนะฮะ เพราะเมื่อการแข่งขันเสร็จแล้วปรากฏผลออกมาสรุปว่า ทั้งสองพระองค์คือพระเจ้าอยู่หัวกับทูลกระหม่อม ทรงผลัดกันแพ้ชนะที่หนึ่งที่สองเรื่อยมานะฮะ ก็ ทางคลาสของผมคือ ซุปเปอร์มดเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะฮะ
ครับ
คลาส Enterprise ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะ ปรากฏว่าดร.ชดเขาก็มาที่สอง สิทธิก็จะรับเหรียญเงินไปอันนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ที่จะเล่าต่อไปก็ คือว่า เมื่อถึงก่อนถ่ายภาพ พระองค์ท่านคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะก็โปรดเกล้าบอกว่าอ้าวทีมที่แรกถ่ายรวมกันหมดทุกชาตินะฮะ
ครับ
พอถึงที่ท่านรับสั่งว่าเอาทีมไทยถ่ายรูป ก็ปรากฏว่าที่หนึ่งเหรียญทอง เสทวีก็เชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าไปพบกรรมการตกลงแล้ว ท่านไม่เสด็จเข้า นะฮะ ก็ ทูลกระหม่อมก็เสด็จเข้าก็มีที่ถ่ายภาพก็มีพระองค์พีระมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์พระองค์พีระดร.อิทธิพล
ครับ
นะฮะ แล้วก็ Flying Dutchman Class ก็เสตวี
ครับ
พอที่สองพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทรงยืนก่อน เพื่อนเลยนะ
ครับ
ท่านก็กวาดพระหัตถ์เรียกผมเข้าไป นะ ในภาพ จะเห็นว่าผมยืน เคียงคู่พระองค์ท่านเดิมทีผมไปคุกเข่าอยู่เบื้องซ้ายของพระองค์ท่าน
ครับ
แต่พระหัตถ์ซ้ายของท่านนะทรง จับหัวไหล่ผมให้ยืนรับสั่งว่านักกีฬาต้องยืน
ต้องยืนอืม
เมื่อมาเล่นกีฬาแล้วเสมอเหมือนกันหมด
อืมครับ
ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เกี่ยว
นี่แสดงให้เห็นถึงพระทัยที่เป็น
พระน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง เป็นนักกีฬาอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว
นักกีฬาเต็มที่ ครับผม
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งสิ้นเป็นตัวแทนประเทศไทยเป็นนักกีฬาไทย
ครับ นั่นก็คือที่มา ครับ ครับ
นะฮะทรงโปรดมากที่จะฉลองพระองค์ชุดวอร์มมันมีธงไทยอยู่ด้วย
ครับ
ท่านได้รับสั่งกับพวกเราเลยบอก ฉันใส่เสื้อมีธงชาติ
อืมครับนั่นก็คือความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้ด้วยเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ปลื้มใจมาก นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละเพราะฉะนั
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว้
นจะเห็นได้ว่านะน้ำพระราชทัยเป็นนักกีฬา
ครับ
ผมจึงได้มีโอกาสฉายพระรูปร่วมด้วยเพราะท่านเขารับสั่งให้เข้าไปแล้วก็ทรงใช้พระหัตถ์ซ้ายดึงให้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนะฮะ
ครับผม
แล้วท่านถือพระองค์ท่านเป็นที่สอง
อืมครับ
แต่ว่าคณะกรรมการพิจารณาให้ท่านได้ที่หนึ่งเสมอกันท่านก็ต้องปฏิบัติตามหลักการเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
อันนี้สำคัญคือน้ำพระทัยเป็นนักกีฬาและทรงปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และข้อตกลง
ของการแข่งขัน
ของสากลคือหมายความว่า เรื่องของคณะกรรมการเป็นใหญ่
ครับผม
นะหลักเกณฑ์ก็ว่ากันไปแต่เมื่อคณะกรรมการเขาพิจารณาแล้วอย่างนี้ท่านก็ต้องปฏิบัติตามแต่เมื่อถ่ายรูปทีมชาติไทยเหล่านี้เป็นเรื่องส่วนพระองค์
ครับ
ส่วนตัวของเราก็จึงมีอย่างว่าเนี่ยมีผมได้มีเข้าไป
เอาละครับคราวนี้เราก็เห็นถึงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้แล้วเนี่ยแต่ในช่วงนี้ผมขออนุญาตมาถามทางผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเรานะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชวนีเนี่ยในเรื่องของบทบาทของกระทรวงการท่องเที่ยวในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญในเรื่องของรายละเอียดนะครับ
ค่ะก็ด้วยความสำคัญอย่างที่ท่านคุณชายสมชนกได้ เรียนให้ทราบแล้วเนี่ยนะคะตะกี้นี้ทางท่านพิธีกรก็ได้พูดว่า ปีที่ท่านทรงแข่งขันแล้วก็ได้รับเหรียญมาเนี่ยคือ 2510 มาถึงปีนี้เนี่ยครบ 48 ปีพอดีนะคะ
อ๋อครับ
คือครบ 4 รอบนะคะซึ่งก็ เป็นปีที่เราอยากจะระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยว่ามีความสำคัญมากนะคะทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่ง
ครับ
ก็จะสนับสนุนในเรื่องของการกีฬาอยู่แล้วเนี่ยก็ได้คิดถึง ตรงจุดนี้แล้วก็ได้ ประชุมกันเนี่ยนะคะแล้วเห็นพ้องต้องกันว่าเราอยากจะ ใช้โครงการ สี่เฉลิมพระเกียรติพระอัจฉริยะในเรื่องการทรงแข่งขันเรือใบนะคะครบ 4 รอบนะคะเหรียญกษัตรานะคะคือ4รอบที่ท่านได้ทรง ได้รับเหรียญทองเนี่ย มาเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างที่ตะกี้ได้กล่าวถึงแล้วนะคะก็
ครับ
การแข่งขันในปีนี้ก็จะ ใหญ่นะคะมากกว่าปีที่ผ่านๆมาแล้วก็เป็น international จริงๆเราก็มีทั้งการแข่งขันเรือใบประเภทที่ใช้ บังคับวิทยุนะคะเรือใบบังคับวิทยุแล้วก็ มีทั้งการแข่งขันที่ใช้เรือใบ Optimist แล้วก็ OK นะคะคือใช้ คนลงไปจริงๆสำหรับเรือใบบังคับวิทยุเนี่ยเรา ได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะคะจาก แชมป์โลกนะคะ
อืม
แล้วก็อดีตแชมป์โลกแล้วก็ผู้ที่เป็น World Ranking จากนานาชาตินะคะยกตัวอย่างชื่อสำคัญสำคัญซึ่งพอเอ่ยชื่อแล้วบรรดาแฟนๆของกีฬาเรือใบประเภทนี้จะรู้จักนะคะเช่นคุณร็อบเวลช์นะคะของอังกฤษ ซองโก้นะคะจากโครเอเชียหรือว่าคุณเกรแฮมแบนท็อกของอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ก็ยินดีมาร่วมการแข่งขันเลยนะคะแล้วก็นักกีฬาไทยเองก็มี 15 ชาติเนี่ยนอกจากอังกฤษโครเอเชียแล้วมีสิงคโปร์มาเลเซียออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาเป็นต้น
มือเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมทราบครับ
ใช่ค่ะมือชั้นยอดมาทั้งนั้นเลยค่ะก็จะ
ครับ
แบ่งเป็นการแข่งขันอย่างที่ว่านี้นะคะ2แบบแล้วก็สถานที่เนี่ยก็จะใช้ ทั้ง ในกรุงเทพคือที่ สวนหลวงร9นะคะซึ่งจะใช้ในการแข่งขัน
ครับ
เรือใบบังคับวิทยุเพราะว่าสถานที่ก็จะอำนวย ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปอีกช่วงหนึ่งนะคะเดี๋ยวคงต้องบอกเวลานิดนึงนะคะ
อืมครับ
ในช่วงที่แข่งขันที่สวนหลวงร9เนี่ยก็จะมีพิธีเปิดในวันที่ 12 นะคะก็จะแข่งขันในวันที่ 12 กับ 13 ธันวาคม
ครับ อ๋อครับ
ค่ะส่วนอีกช่วงหนึ่งเนี่ยซึ่งจะไปแข่งที่พัทยาเราใช้สถานที่คือ โอเชียนมารีนานะคะ
ที่พัทยาครับอืม
ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งการแข่งขันเรือบังคับวิทยุแล้วก็ มีทั้งแข่งเรือจริงคือทั้ง Optimist แล้วก็ OK
อ๋อครับ
นะคะค่ะก็จะไปแข่งกันที่นั่นในช่วงระหว่างวันที่ 18-19 นะคะค่ะนักกีฬาแต่ละท่านเนี่ยก็มีความตื่นเต้นมาก
ครับ
อยากที่จะมาร่วมแข่งขัน
ก็น่าจะเลยนะครับเพราะเป็นงานการจัดงานที่ใหญ่มากเลยทีเดียวฟังดูแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึง2สัปดาห์เลยใช่ไหมครับการแข่งขันนี้ก็
ค่ะเป็นช่วงต่อเนื่องตรงนั้นแต่ว่าก็จะมีช่วงที่หยุดพักเหมือนกัน
อืม อืมครับ
ทีนี้ช่วงหยุดพักเนี่ยนะคะความที่ เราเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยซึ่งในปัจจุบันเราก็ส่งเสริมเรื่องของ sport tourism ด้วย
ครับ
หมายความว่าการกีฬาเนี่ยนำมาซึ่งการท่องเที่ยวด้วยนะคะ เราก็ได้จัดโปรแกรมการท่องเที่ยวให้กับบรรดานักกีฬารับเชิญเหล่านี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็จะไปชมสถานที่สำคัญสำคัญทั้งในกรุงเทพแล้วก็บริเวณต่างจังหวัดใกล้เคียง ในกรุงเทพก็คงที่สำคัญอย่างที่เรารู้จักนะคะ พระมหาราชวังนะคะพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
ไป ที่ ต่างจังหวัดก็ใกล้เคียงก็จะมีตลาดน้ำที่ราชบุรีนะคะแล้วก็พาเขาได้
อืม
รับประทานอาหารไทยนะคะแล้วก็ได้ใช้บริการที่เรามีชื่อเสียงนะคะเช่นสปาเขาก็ตื่นเต้นกันมากนะคะ
อันนี้คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานี่จัดให้หมดเลย
ค่ะ
โอ้โฮ
ก็จัดให้สำหรับกรณีที่เป็นนักกีฬาต่างชาตินะคะ
โอ้โฮดีมากเลยครับครับ
ที่เรา ที่เชิญมานะคะก็
อืม
มันจะมีผลคือว่าการแข่งขันครั้งนี้เราใส่เอาไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เขาคอยติดตามนะคะเขาก็จะ รู้ว่าเมื่อไหร่เกิดอีเวนต์อะไรที่ไหนแล้วเขาสนใจที่จะมาดูเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะตามมาด้วยค่ะ
ครับ
ก็จะมาชมการแข่งขันในครั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะนักกีฬาและ ครอบครัวนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยนักกีฬาเนี่ย15 ชาติเนี่ยประมาณ30 คน
ครับ
แล้วก็ มีครอบครัวนะคะที่ติดตามมารวมแล้วประมาณ 60 คน
อืม
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวจริงๆที่จะมาดู หลังจากที่เขาทราบจากปฏิทินของเราเนี่ย เขาก็จะมาไม่แน่นอนคงไม่ได้มาดูกีฬาอย่างเดียวก็
ครับมาร่วมกิจกรรม
จะได้ถือโอกาสท่องเที่ยวไปด้วยในตัวค่ะ
อืมโอ้น่าสนใจเลยทีเดียวครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นนั้นจะเป็นงานใหญ่ค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติค่ะ
โอ้ โอ้โฮน่าสนใจมากทีเดียวนะครับเพราะในเดือนธันวาผมทราบมาว่ากิจกรรมเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินั้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตมาถามอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือผู้แทนจากบริษัท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับคุณวราวรรณ
ค่ะ
ในเรื่องของบทบาทหรือ การสนับสนุนของบริษัทกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับไม่ทราบว่า
ค่ะ
บริษัท PTT นั้นมีแผนงานที่จะสนับสนุนการจัดงานยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จากที่ได้ฟังคุณชายสมชนกนะคะแล้วก็รวมทั้งท่านรัฐมนตรีช่วย
ครับ
ได้อธิบายนะคะถึงที่มาแล้วก็รายละเอียดของงานเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะคะว่าบริษัท PTT Global Chemical เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มปตท
ครับ
นะคะ มีความยินดีที่จะสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ โดยบริษัท PTTGC เนี่ย ก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมในแง่ของการส่งเสริมความจงรักภักดี
อืม
ในทางชาติศาสนาแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งโอกาสนี้ถือเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งที่จะแสดงความจงรักภักดีนะคะ ขอให้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ พระอัจฉริยภาพของในหลวงนะคะที่ท่านเคยได้สร้างไว้นะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ถือเป็นโอกาสอันดี ทีนี้ทางเจ้าภาพหลักของงานเนี่ยนะคะก็ได้เข้ามาติดต่อทาง PTTGC นะคะ
ครับ
ว่าจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างไรนะคะ บริษัทก็ได้พิจารณาแล้ว ก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ก็ได้สรุปว่าจะ สนับสนุนนะคะ ขอ มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กีฬาที่สำคัญนะคะ
อืม
ซึ่งปกติเนี่ย บริษัทจะมีโครงการที่จะสนับสนุนกีฬาสากลที่จะเกิดขึ้นในประเทศอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะร่วมกับทางปตท.นะคะ จะจัดในเรื่องของกอล์ฟในเรื่องของเทนนิส
อืม
แล้วก็ในเรื่องของกีฬาอื่นๆนะคะ ทีนี้ก็เลยมองว่า งานกีฬาเรือใบเนี่ย เยาวชนไทยอาจจะ ถ้าได้รับการเห็นว่ามีกิจกรรมตรงนี้แล้วก็มีความสนใจเนี่ยจะเป็นการจุดประกายนะคะให้มีการส่งเสริมให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะซึ่งก็ถือว่า เห็นว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึง
ครับ
กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยบริษัทมองว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องกีฬาเท่านั้น
อืม
เรายังสามารถที่จะส่งเสริมประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ภาพลักษณ์ของประเทศด้วย
วัฒนธรรมของไทยนะคะให้นักกีฬาต่างชาติ
ครับ ครับ
ได้มาเห็นได้มาสัมผัสรวมทั้ง การถ่ายทอดไปยังต่างประเทศ
ครับ
หลายๆประเทศเนี่ยค่ะก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ
ครับ โอ้ดีเลยครับโอ้
ก็ยินดีค่ะที่จะได้แสดงความจงรักภักดีตรงนี้ค่ะ
ก็คงต้อง ขอบคุณทางบริษัทด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวสำหรับงานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
เรายังพอมีเวลาอีกสักเล็กน้อยครับอยากจะให้แต่ละท่านนั้นได้กล่าวสรุปในเรื่องของ บทบาทที่ตัวเองท่านเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของคุณชายสมชนกเนี่ยนะครับอยากจะมีอะไรฝากทางท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ผมพูดมาเกือบหมดแล้วทั้งหมดนะฮะที่เป็นจุดสำคัญที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
สุดท้ายก็พอจะเล่าให้ฟังว่าในวันรับเหรียญ
ครับ
ทองเหรียญเงินอะไรต่างๆนี่นะฮะในวันนั้นเกิดขึ้นที่สนามศุภชลาศัยนะฮะ หลังจากการแข่งขันจบสิ้นแล้วแล้วมีพิธีปิด ในวันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรง ยืนบนแท่น
ครับ
ซึ่งคณะกรรมการสร้างให้สำเร็จขึ้นมาภายในคืนเดียวที่จะสามารถรองรับทั้งสองพระองค์
สมพระองค์ครับ
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะฮะ
ครับ
เพราะพระท่านทรงรับเหรียญทอง ทั้งสองพระองค์
ครับ
แล้วก็ผู้ที่นำเหรียญทองไปถวายคือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรง ถวายเหรียญทองให้ แก่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงรับไปทรงคล้องพระศอโดยพระองค์เอง ส่วนของทูลกระหม่อมก็ ทรงสวมพระราชทานให้
ครับ
นะฮะ ก็ ในวันนั้นน่ะมี4คลาสที่แข่งแล้วไทยชนะที่1ที่2นะฮะ
ครับ ทุกคลาสเลยไหมครับ
ทั้ง ทุกคลาสนะครับ
โอ้ <laughs> ครับ
แล้วก็ เฉพาะ OK Dinghy class เนี่ยที่1คือเหรียญทองในปีนั้นเป็นประวัติศาสตร์ว่า2เหรียญ และที่สำคัญที่สุดสุดท้ายก็คือเป็น ในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ปิดการกีฬาแหลมทองทั้งที่4นั่นแหละนะเป็นตัวอย่างว่า เพลงที่บรรเลง เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี
อ๋อไม่ใช่เพลงชาติไทย
ก็พระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่นี่ครับท่าน
อ่าครับ อืม
ก็ต้องเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีตามกฎมนเทียนบานนะฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วไม่ใช่เล่นครั้งเดียว
ครับ
เล่นทั้ง4ครั้ง
โอ้
ทั้ง4ประเภท
ครับ
เหรียญทองคือประเภท OK Dinghy Class Supermoto Class Enterprise Class และ
ใช่
Flying Dutchman Class
อืมน่าสนใจเลยทีเดียวก็เป็นวันที่ประชาชนชาวไทยนั้นปลาบปลื้มมากแล้วในช่วงธันวาที่กำลังจะถึงนี้ผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทยก็จะปลาบปลื้มในอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะร่วมจัดงานเฉลิมพระเกียรติคุณชวนีมีอะไรสั้นๆอยากจะพูดกับท่านผู้ชมไหมครับ
ค่ะก็อยากจะเรียนว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย ตั้งใจนะคะที่จะร่วมมือร่วมใจกันนะทำเพื่อ ถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยได้ไปร่วมชมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าในกรุงเทพที่สวนหลวงร.9นะคะช่วงวันที่12 และ 13 ธันวาคมนะคะวันเปิดคือวันที่ 12 ส่วนที่พัทยานั้นก็จะเป็นช่วง 19-20 นะคะที่มีการแข่งขันธันวาคมเหมือนกันนะคะก็อยากจะเรียนเชิญอย่างนั้นแล้วก็จริงๆเราได้รับความร่วมมืออย่างดีมากเลยนะคะจากทาง TNN แล้วก็ช่อง5นะทีวีช่อง
ครับ
5 ด้วยที่จะร่วมถ่ายทอดนะคะก็จะได้ รับชมกันอย่างทั่วถึงค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับคุณวราวรรณนะครับมีอะไรที่อยากจะกล่าวถึง
ค่ะ
งานบ้างครับ
ค่ะก็บริษัท PTTGC นะคะขอมีส่วนร่วมในงานที่สำคัญยิ่งครั้งนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ขอเชิญชวน ทุกๆท่านนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพของในงานที่สำคัญนะคะร่วมต้อนรับนักกีฬาร่วม ประชาสัมพันธ์ประเทศชาติร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่วมกันถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นที่รักยิ่งของเราค่ะ
โอเคขอบคุณครับและท่านผู้ชมครับนั่นก็คือรายการนะครับรักเมืองไทยในวันนี้ซึ่งเราได้มาพูดถึงการจัดงานเทิดพระอัจฉริยะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเรือใบครับและเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเราก็คงกราบลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ